โอเคครับทุกคนหลังจากที่เมื่อวานเรารีวิว skin ทอง limited ของมอทดอไปแล้ว วันนี้ถึงคิว skin ม่วงในลูกแก้วกาชานี้กันบ้าง skin นี้มีชื่อว่าบทสุดท้ายในคืนมืด เป็น skin ม่วงของนักสนุกเกอร์หรือว่ามาคัททอน ส่วนตัวต้องยอมรับตามตรงว่าผมเฉยๆมากๆนะสำหรับ skin นี้ฮะไม่ค่อยหวือหวาไม่ค่อยโดนใจผมสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะโดนใจเพื่อนๆบ้างหรือเปล่านั่นเองครับเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นให้ดูสักเกมสองเกมแล้วกัน จะได้เห็น skin นี้เต็มๆเมื่ออยู่ในเกมนอกจากนั้นในคลิปวิดีโอนี้ผมจะบอกวิธีการเล่นนักสนุกเกอร์ตามสไตล์ของผมว่าเดินเกมยังไงแก้เกมแบบไหน แล้วก็ใช้ perk อะไร แต่ต้องออกตัวไว้ก่อนนะว่าผมไม่ได้เก่งระดับเทพแค่อยากจะแชร์การเดินเกมในสไตล์ของผมเผื่อใครอยากจะเอาไปปรับใช้เพื่อเล่นนักสนุกเกอร์ให้เก่งมากขึ้นนั่นเองครับ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม iDentity V บนเว็บไซต์รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Line เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น Richman Shop จัดกิจกรรม Lucky Coin ทุกการเติม หนึ่งร้อย บาท มีสิทธิ์ลุ้นรับ iPad Air เอ็ม สาม และของรางวัล Limited รวมมูลค่ามากกว่า ห้าหมื่น บาท สมัคร Richman Premium ฟรีเพื่อรับสิทธิประโยชน์อีกมากมาย โอเค ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่คือ skin ม่วงใหม่ล่าสุดของนักสนุกเกอร์ที่มีชื่อว่าบทสุดท้ายในคืนมืดนั่นเอง เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมจะแชร์เทคนิคการเล่นการเดินเกมของตัวผมเองนะ ออกตัวไว้ก่อนว่าไม่ใช่ pro player ไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้น แต่คิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์สำหรับใครที่อยากจะเริ่มเล่นทางด้านของนักสนุกเกอร์ เมื่อกี้ตอนเริ่มเกมผมได้ยินเสียงเคาะไม้เท้าอยู่โซนๆนี้ครับ จริงๆตาบอดเนี่ยหาไม่ยากนะอ่ะเจอละ ตีไปก่อน คือตาบอดเวลาเคาะไม้เท้าถ้าเกิด hunter ตั้งใจฟังดีๆเนี่ยเราจะพอ scope ได้นะว่าเออทางด้านของตัวตาบอดเนี่ยเขาจะอยู่ลายประมาณไหน แล้วก็ไปเดินเช็คตรงนั้นก็จะเจอทางด้านของตัวตาบอดประมาณนี้เลยครับสำหรับ perk ผมจะใช้เป็นซ้ายแล้วก็ล่างนะครับ ส่วนใครจะเป็นพังไม้เร็วมาก็ได้ หรือว่าใครจะเอานั่งเก้าอี้ไหลเร็วมาก็ได้ อันนี้แล้วแต่เอาไปแบบใช้ตามสไตล์ของแต่ละคนเอาครับ แล้วก็เวลาไล่ล่าผู้รอดชีวิตเนี่ยพยายามฟังเครื่อง cipher หรือว่าดูเครื่องสั่นด้วย ถ้าเกิดตรงไหนมีเครื่องสั่นหรือว่าได้ยินเสียงเครื่องดังเนี่ยให้เราล้อมลูกสนุกเกอร์เอาไว้ครับ เพราะว่าจุดเด่นของนักสนุกเกอร์นั่นคือการย่อยเครื่องนั่นเอง ตรงนี้ไล่ตัวเดิมครับ ตีไปเป็น Terror Shock ครับ แล้วก็ตรงกลางเหมือนจะมีคนปั่นอยู่ครับ เดี๋ยวเราล้อมเครื่องเหมือนเดิมครับ จะเป็นการย่อยเครื่องเนาะ จะใช้ตัวบอลหลักในการกดดันทางด้านของ survivor ก็ได้ครับ เพราะว่าผู้รอดชีวิตบางคนเขาก็ไม่กลัวนะทางด้านของการล้อมเครื่องครับ เขาก็จะทำการถอดรหัสแช่เอาไว้เลยครับ ถ้าเกิดมีบอลหลักก็จะช่วยได้เยอะเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวจับตาบอดวางเก้าอี้จรวดกันก่อน step ผมเวลาผมวางไปแล้ว ผมจะวางตัวลูกสนุกเกอร์คาไว้หน้าเก้าอี้หนึ่งอันครับ เผื่อวางทางด้านของตัวบอลหลักในการดูดทางด้านของผู้รอดชีวิตเนาะ จากนั้นผมก็จะไปดูเครื่องครับ อ่ะมีสองเครื่องไกลสั่นๆอยู่ครับ เครื่องตรงกลางไม่สั่นแล้ว แปลว่ามีคนจะมาช่วยก็จะเป็น น้ำหอมตีไปโอเคเขาไปฉีดน้ำหอมอันนี้สวยมากนะถ้าเกิดระยะเก้าอี้มันไกลเนี่ยให้ระวังเส้นนะครับแล้วก็กลิ้งตามเส้นไปได้เลยมันจะตามได้เร็วกว่าการวิ่งไปนะครับอ่ะมาถึงแล้วเขาไม่ดึงตีจังหวะอะไรไปโดนจังหวะที่สองโอเคเรียบร้อย แล้วก็เหมือนเดิมครับมองหาเครื่องสั่นๆก่อนเนาะถ้าเกิดเจอเครื่องไหนสั่นก็ทำการวางเส้นล้อมเครื่องนะครับเป็นการย่อยเครื่องเนาะ แล้วก็เราจะใช้ตัวบอลหลักในการกดดันด้วยก็ได้ครับทางด้านของ survivor ก็จะปั่นเครื่องยากฮะ ตรงนี้เขาน่าจะปั่นมาหนึ่งคนเป็น coordinator ครับโอเคมีคนโดนดูดนะระวังแพทริเซียใกล้ๆตรงนี้ครับ ก็จะทำให้เขากดเครื่องช้าลงครับก็ต้องบอกว่า patch นี้เป็น patch ที่เซอร์กดเครื่องเร็วเนาะ ยึกยักหน่อยโอ้ผมตีเร็วไปนะเนี่ย ผมตีเร็วไปนิดนึง คนนี้ลุกเองตีทิ้งไปเลย อ่าเวลาเราตีคนใหม่ล้มเนี่ยผมจริงๆผมไม่ส่วนตัวนะเอานี้ส่วนตัวแล้วกันผมไม่ค่อยจับ คนนั้นไปวางก่อนครับเพราะว่ามันจะทำให้คนที่เราไล่ล่ามันหายไปครับ ถ้าเกิดคนที่เราไล่เฟสสุดท้ายหายไปนี่ต้องมาไล่ใหม่นี่คือเหนื่อยครับ ไปเคลียร์คนนี้ตุย โอ้มีแพทริเซียอยู่ใกล้ๆนะระวังนะครับกลางอาจจะวางไม่ได้ครับต้องอ่านเกมตลอดเวลาเนาะ เนี่ยแพทริเซียเดินมาแล้วก็เดินออกครับ เดินไปวางเก้าอี้ตัวอื่นได้เหมือนกันนะเก้าอี้มีเยอะนะครับ ตัวนี้ถือว่าเรา เดินเกมได้ดีจังหวะดีด้วยครับไปเจอตาบอดคนแรกเนาะทำให้เครื่องมันไม่ได้ไหลมากครับ แล้วก็ใกล้ๆมีเสียงเครื่องดังนะเราก็ล้อมเครื่องเพิ่มเติมไปได้ครับเนี่ยครับแล้วก็ล้อมไปเครื่องนู้นอีกหนึ่งเครื่องอ่าเดี๋ยวเรารอนิดนึงครับถ้าเกิดเวลานับถอยหลังต่ำกว่าหกวินาทีเนี่ยเราล้อมได้เลยครับเพราะว่าระยะเวลาในการสแกนมันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก วิครับ พอมันสแกนเสร็จปุ๊บมันก็จะทำการย่อยเครื่องของเราต่อ อ่าย่อยอีกแล้วตอนนั้นเหลือ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ลดไปประมาณ สิบห้า หรือ สิบสอง ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าสนุกเกอร์นี่ buff nerf มาหลายรอบแล้วจำไม่ได้แล้ว แต่ยังไงก็ต้องย่อยครับย่อยเครื่องไปเรื่อยๆครับเอ๊ะตรงนี้ไม่มีคนแฮะ ตรงนี้หูขึ้นโอเค พยายามสังเกตหูเรื่อยๆครับโอ้บอลไม่พอนะ บอลผมไม่มีบอลไม่พอครับเดี๋ยวไล่ตามกันต่อครับ ตรงนี้ต้องระวังปืนนะยึกยักหน่อยก็ได้นะครับเนี่ยยึกยัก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 โอ้ย ผมเดินออกมาเร็วไปนิดนึงจริงๆเนี่ยยึกยักอย่างนี้สวยแหละครับแต่ว่าเราโผล่หัวออกมาเยอะเกินไปหน่อย ก็เลยโดนนะเออบางอย่างก็จะบอกทั้งข้อดีข้อเสียไปเลยนะครับ ก็ดูอันไหนที่ผมทำแล้วมันไม่ดีก็เอาไปปรับใช้กันเอาแล้วกันนะตอนนี้เหลือเครื่อง Cypher อีกสามเครื่องครับกับ survivor สามคนเนาะ ไล่ตามโคก่อนครับวิ่งยาวๆมีทางด้านของ Perfumer นะที่ว่าใช้ลูกเองไปแล้ว ยิงบอลหลักดักเอาไว้โอ้เขาเดินคนละลาย บีบลายนิดนึงเอาโอเคสวยเรียบร้อย ไปครับจะไปวางเก้าอี้จรวดแล้วก็เดี๋ยว ต้องโฟกัสกันโซนเครื่องแล้วครับเพราะว่าตอนนี้เข้าสู่ช่วงกลางเกมแล้วนะ วางป้าย อืมเครื่องนั้นมีสั่นๆไม่แน่ใจว่าจะวางทันเปล่า โอ้ไม่ทัน ไม่ทันก็ cancel ทางด้านของตัวเส้นเลยครับ จริงๆทางด้านของนักสนุกเกอร์ไปโซนไกลๆได้ครับเพราะว่าด้วยความที่มันกิ้งด้วยความเร็วเนาะ มันก็จะโซนไกลได้ตอนนี้เหลือเครื่องเดียวครับอาจจะต้อง โฟกัสเครื่องนิดนึง ตอนนี้กำลังจะเข้า phase เขาอาจจะมาช่วยนะ เขาโอเคเป็นแพทริเซีย วางไว้เดี๋ยววางบอลหลักไม่แน่ใจทันไหม ทันแต่ว่าไม่โดนแพทริเซียนะครับ เราจะโฟกัสไปที่โคก่อนเนาะ ตอนนี้เหลือเครื่อง Cypher เครื่องเดียวครับมันก็จะเริ่มตึงครับถ้าเกิดเขาจุดสามได้นี่เกมอาจจะเปลี่ยนนะอาจจะต้องไปโฟกัสที่เครื่อง Cypher ครับ บางคนอาจจะหิวอ่าโอเคผมเห็นเครื่องสั่นละบางคนอาจจะเห็นเอ่อ survivor เนี่ยนั่งไปแล้ว phase หนึ่งสอง phase แล้วก็อยากจะเอาให้ตุยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดมันเหลือเครื่องสุดท้ายเนี่ยผมแนะนำให้มาโซนเครื่องก่อนนะ โอเคคนนี้ลูกเอไปแล้ว เคลียร์งานไปอ่ะเครื่องนี้ได้ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าเกิดเราไม่มาย่อยก็จะได้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ วางครับ ไล่ต่อ โบ๊ะไปหนึ่งทีอันนี้ครับจะเป็นผลจากการที่ว่าเราเอาง้างเดินตีไวมานะ แต่ว่ารอบนี้ผมไม่ค่อยได้ง้างตีเลยด้วยความที่แมปมันเล็กด้วยครับแล้วก็กำแพงมันเยอะนะ ตรงนี้เหมือนจะมีอีกคนหนึ่งอุ้ยกดผิด เครื่องมันสั่นๆเครื่องมันสั่นๆเขากดบังเกอร์อีกหนึ่งคนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยล้อมเพิ่ม โอ้โหเขาจะเอาสาบสามมาดิ เหลือหนึ่งนะ เครื่องไม่สั่น โอเคเขามาช่วย เนี่ยครับบี้ไปเรื่อยๆครับเนี่ยแล้วเครื่องมันก็จะย่อยไปเรื่อยๆ survivor จะกดเครื่องไม่ทันครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าจุดเด่นของตัวนักสนุกเกอร์ก็คือการย่อยเครื่องครับใช้มันให้เป็นประโยชน์มากที่สุดเนาะ ตัวนี้เหลือหนึ่งสาบกดป้ายเอาตีสวย ทางด้านของโคไม่น่าจะกดเครื่องได้ครับเครื่องตรงบังเกอร์ไม่น่าจะได้เยอะครับ อันนี้เราก็เดินดูไปเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดจะอุ้มก็ต้องไปอุ้มอ่าแพทริเซีย เพราะว่าทางด้านของตัว น้ำหอมเราไอ้นี่ไปแล้วครับโอเค ผมจะล้อมเครื่องเพิ่มนะครับให้มันย่อยเข้าไปอีก โอเค ล้อมสองเครื่อง หูมันใกล้มากเลยผมว่ามันน่าจะอยู่นี่แหละสองแผงนี่แหละ นี่ไงเจอแล้วอยู่ใกล้ๆโอเคเดี๋ยวเราจับคนนี้วางแต่ว่าต้องระวังเขาแซบนะ เขาต้องเลือกระหว่าง จะไปฉุดเพื่อนที่ล้มอยู่ขึ้นมาหรือว่าจะมาช่วยเก้าอี้จรวด แต่ผมมองว่าเขาน่าจะช่วยเก้าอี้จรวดมากกว่านะนี่ครับเราก็เดินวนไปวนมาอยู่ตรงนี้แหละ วางลูกสนุกเกอร์ไว้อีกหนึ่ง วิ่งอยู่หลายหลังนะเอามาแล้ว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  เขายังไม่ดึงนะ เห็นไหมโอเคเราค่อยตีครับบางทีแบบว่า survivor จะดึงหลอกอะไรเงี้ยให้เราตีโดนเก้าอี้แล้วเขาจะช่วยกันฟรีครับอันนี้ต้องระวังเนาะอันนี้ก็จบไปแล้วเกมหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูอีกสักเกมแล้วกันเนาะ โอเคทุกคนเรามาดูกันต่อในเกมที่สองรอบนี้มาเจอด่านใหญ่ๆบ้างเมื่อกี้เจอด่าน Arms Factory ด่านเล็กเนาะตรงนี้ก็จะเป็นด่านใหญ่ขึ้นมาหน่อย กับด่านไชน่าทาวน์ เริ่มเกมเนี่ย ผมจะบอกว่าบางคนอาจจะบ้าหรือว่าโฟกัสในการวางเส้นล้อมเครื่องซะเยอะนะครับผมผมจะบอกว่าคุณโฟกัสการเดินตีก่อนเลยครับแรกๆที่ผมเป็นอะแรกๆที่ผมเล่นดีกว่าเออแรกๆที่ผมเล่นผมก็จะแบบวางเส้นมั่วหมดแล้วเส้นก็ไม่เคยพอใช้ครับเนี่ยครับเดินไล่ตีเลยครับตีได้ตีครับไม่ต้องไปบ้าพลังใช้ในการล้อมเส้นล้อมอะไรครับ อันนี้ก็จะเป็นง้างเดินตีเร็วนะครับเมื่อสักครู่เนาะ ไปเราเดินต่อเหมือนเขาไม่ได้วางจ่อยนะ ผมพยายามมองหลายทีละ อีกหนึ่งอย่างที่จะมีประโยชน์มากๆสำหรับ Hunter ก็คือต้องพยายามรู้ความสามารถของ survivor ทุกตัวที่เราเจอครับ อย่าง Mechanic เนี่ยเขาก็จะมีโอเปอเรเตอร์ครับโอ้โดนพับไม้ใส่ เราเหมือนเดิมครับยังใช้เซต perk เซตเดิมนะครับ ผมเห็นเครื่องสั่นนะผมจะล้อมเครื่องก่อน เหมือนเดิมครับ trick ของผมหลักๆนะครับผมของผมหลักๆก็คือ ผมจะล้อมเครื่องครับ แล้วก็ใช้บอลหลักเนี่ยในการกดดันอ่านเนี่ยมีคนโดนดูด ดูดมาปุ๊บเราก็ตีอันนี้เป็น Magician เขาวาง Illusion ครับไม่เป็นไร ไล่ต่อโฟกัสไปที่ Mechanic ครับเพราะว่าเขาเจ็บไปหนึ่ง เรามี blink อยู่ในมือครับ เดินไล่ไป ยาวๆ ตรงนี้มีสองไม้ ต้องระวังโอเคจ่ายไฟวิว ต้องระวังเขาวางโอเปอเรเตอร์เหมือนกันนะครับ ตีนี่ไงพูดปุ๊บตีวางปั๊บ พูดปุ๊บวางปั๊บไล่ตามต่อครับ เรา มี blink อยู่แต่ว่าผมจะยังไม่รีบใช้นะ วางทางด้านของบอลหลักกดดันครับให้เขาเดินลายขวาไม่ได้นะครับแล้วก็ตีโอ้ตีไม่โดนอีกที โบะเข้าไปมีโอเปอเรเตอร์ เขาคุมไม่เป็นไรเราเดินตามครับ ง้างตีได้โบะเข้าไปเรียบร้อยเขาไม่มีหุ่นชัยละอ่าจะเป็นประมาณนี้ มี Magician อยู่ใกล้ๆนะครับแล้วก็เครื่อง Cypher ตรงนี้ก็เหมือนจะมีการปั่นประมาณนึงถ้าเกิดในเกมมี Priestess ไม่ต้องวาง basement ก็ได้นะครับ อืมอันนี้คือบอกสำหรับทุกตัว Hunter เนาะ เพราะวาง basement Priestess ก็ ช่วยได้อยู่ดีครับหรือจะวางก็ได้อันนี้แล้วแต่รูปเกมนะต้องอ่านเกมกันเป็นเกมๆไปนะครับ ถ้าเกิด Priestess โดนจับนั่งเนี่ยเอาวาง basement ก็ได้นะครับอืม หรือว่าถ้าเกิดใครมั่นใจว่าโซนใต้ดินดีกว่าก็ไปวาง basement เนาะ เข้ามาตี จริงๆเรากดดันลูกบอลได้นะครับอันนี้ผมพลาดนะอันนี้ผมพลาด จริงๆมันจะวางตีก่อนจริงๆมันจะวางบอลหลักไว้ที่เก้าอี้แล้วตีคนที่จะเข้ามาช่วยเป็นการกดดันให้เขารีบมาช่วยได้อ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบแล้วกัน ถ้ามีโอกาสคนต่อไปนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอันนี้ล้อมเครื่องครับเพราะว่าเขากดเครื่องอยู่ หลักๆล้อมเครื่องนะครับหลักๆล้อมเครื่องอย่าลืมนะฮะ ถ้าเกิดเครื่องไหลเร็ว เราเล่นยากครับ Hunter โอเค จับอุ้มมาเดี๋ยวเราไปวางใน โรงแรมบ้านสองชั้นครับแต่ว่าจะวางชั้นบนเนาะเขา heal Magician เรียบร้อยครับไม่เป็นไรครับ วางไปจะได้โซนเครื่องไปในตัวด้วยครับ เล่นนักสนุกเกอร์ก็ต้องใจเย็นนิดนึงครับบางคนใจร้อนจะรีบเอาไวๆเนี่ยมันไม่ได้ มีเครื่องไกลๆอยู่เครื่องหนึ่งเนาะอันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูการกดดันครับถ้าเกิดแบบว่า survivor จะมาช่วยเนี่ยเดี๋ยวเรายิงบอลหลักไปที่ลูกใหม่ที่เราวางไว้ยิงปุ๊บเราตีครับโป๊ะแล้วเขาไปช่วยจะโดนดูดจากนั้นเราจะเช็ดเลือดเสร็จพอดี survivor ออกมาแล้วก็ตีซ้ำได้อีกหนึ่งทีครับอันนี้เป็นผลของ perk ที่เราเอามานะ survivor นั่งเก้าอี้แล้วเราจะเช็ดเลือดเร็วขึ้นครับเดี๋ยวยิงจักหน่อย ช่วยไปช่วยเขาจะช่วยจังหวะแรกโอเคสวยนี่ครับต้องพยายามอ่านเกมครับถ้าเกิดทางด้านของตัว survivor ที่นั่งเก้าอี้ปิ่มหัวหรือว่ากำลังจะตก phase อะไรประมาณนี้ก็คาดเดาไว้ได้เลยว่าทางด้านของ survivor อาจจะลูดเลยอาจจะนะอันนี้ต้องไปดูรูปเกมแล้วก็ลองปรับใช้กันดูนะครับ ล้อมเครื่องเหมือนเดิมครับเนี่ยครับเราจะล้อมเครื่องย่อยเครื่องไปเรื่อยๆครับ นี่ขนาดผมล้อมเครื่องขนาดนี้นะ เครื่อง survivor ยังเหลือเครื่องหนึ่งอ่ะเออต้องบอกว่าอันนี้เป็น patch ที่ survivor อ๋อคืนนี้ลุกเองเป็น patch ที่ survivor ปั่นเครื่องค่อนข้างเร็วครับตรงนี้เขาช่วยกันแล้วนะฮะรอดูนิดนึงว่าเขาจะย้อนไหมอ่าไม่ย้อนตามไปครับ เป็นเป็น patch ที่ survivor กดเครื่องค่อนข้างเร็วครับตรงนี้เรามี blink อยู่ครับเราจ่าย blink ได้เนาะ กดตีเรา blink ครับอ่าทางด้านของ survivor เขาจะไฟวิวไม่ทันเหมือนตัวนี้จะลุกเองไปแล้วครับเดี๋ยวรอไปไล่คนอื่นเนาะ มาตรงนี้เจอกับคนฮิวกันขอตีหน่อยโบ๊ะเข้าไปเป็น Terror Shock โอเคลูกเกมนี้ก็น่าจะเก็บสี่แล้วครับไม่น่ามีอะไรผิดพลาด โบะตีเป็น Terror Shock ไปอีกหนึ่งทีโอเคเรียบร้อยครับผมแล้วนี่ก็จะเป็น skin บทสุดท้ายในคืนมืดของตัวนักสนุกเกอร์รวมถึงผมมีการแชร์เทคนิคหรือว่าวิธีการเล่นของตัวผมเองนะไม่ได้บอกว่าตัวเองเล่นเก่งแต่ว่าอยากจะแชร์การเดินเกมของตัวผมให้ทุกคนที่อยากจะลองเล่นนักสนุกเกอร์ได้ลองเอาไปใช้กันดูนั่นเองครับหากชอบคอนเทนต์ประมาณนี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะฮะ